ตึ๊ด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 หึ อุ้ย เปิดมาก็เจอสงครามกลางเมืองเลย มา ใครจะชนะ อ้าวเรียบร้อย นี่ไง ตายซะ เฮ้ย โอเค อืม เฮ้ย เขาไปทำอะไรในนั้นน่ะ นี่นายไปทำอะไรตรงนั้นน่ะพวก เขาเดินข้ามแม่น้ำใช่ไหม นี่คือป่าในแมปจาว่านะ ผมอยู่ในจาวา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้บุกเมือง อือ มา ไอ้ซอมบี้ ซอมบี้หน้ามัน อืม อืม อื้อหือ เผลอเสกลาเวเจอร์อีก อืม โอเค โกเลม ดีกว่า หืม เอางี้ใช่ไหม ฮะ จะเอางี้ใช่ไหม ไอ้ซอมบี้ เอ้ย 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 อืม เข้าไปนอน โอเค สวัสดีครับ แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านแสนสุขนะครับตอนนี้ ซึ่ง เอ่อ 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 รีบนอนกันไปไหนเนี่ย ตื่นเดี๋ยว ตื่นเดี๋ยวนี้ แกไม่ต้องนอนพวก โอเค ออกไปทำงานดีกว่า ไปไปไป ไปปลูกข้าว เรามาสร้างหมู่บ้านแสนสุขกัน ทรัพยากรที่ต้องมี อันนี้เราจะทำเป็น เป็น เชฟดีกว่า บ้านเชฟ บ้านของเชฟ เป็นร้านอาหาร จะเป็น โอเค ไปโยน seed ให้ villager ก่อน เอา seed ไปพวก พวก ไปเก็บข้าวเถอะ ติดต่อซื้อขายกับฉันเนี่ย ไม่อะไปสร้างบ้านก่อน นี่เนี่ย เอา อ่ะฮะ villager ไร้อาชีพ นี่เชื่อไหมว่านี่คือโลกจาวา เนี่ยโลกจาวา มันคือโลกจาวา ซึ่งผมสร้างป่าไว้ โคตรสวยเลย น่าจะเป็น flower forest ใช่ไหมเนี่ย ต้นไม้รกรุงรัง คือผมไปกดปรับข้าวมา มันก็เลยเป็นจาวาอย่างนี้ โอเค สร้างบ้านกัน สิ่งที่ต้องเตรียมก็จะมีประมาณนี้ มาสร้างกันเลย ปึ๊บ ต้องจำได้ต้องทำโบสถ์ลาวาด้วย ค่อยทำทีหลัง blacksmith Wood plank เดี๋ยว เอาผิดที่ Dark oak dark ลอง แล้ว หนึ่ง สองสอง สาม ทำตามผมไปเลย เป็นวานี้ต้องมีบ่อลาวา ไม่โอ๊กไปเลย ไม่โอ๊ตไปครับ อืม สาม cobblestone อ่ะฮะ เอ่อ อ่ะฮะ สเปกตรัม เออ วางผิด ตรงสเปคที่คิดไปเลย อือฮึ ข้างในข้างในหิน ตรงนี้ต้องเป็นไม้ โอเค ปึ๊บ เออ เติมแบบนี้ให้ โอเค บ้านหลังอื่นเติมแล้ว ตรงสเปคที่วางไว้เลย เปลี่ยนบันไดก่อน อ่ะฮะ ออกไปดิ อ่ะฮะ ตึ๊บไปเลย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ black blacksmith house บ้านช่างตีเหล็ก ปึ๊บปึ๊บ cobblestone เฮ้ย อย่าเพิ่งเข้ามา บ้านยังไม่เสร็จ บ้านสำหรับช่างตีเหล็ก วางครบทุกทางแล้ว วัตถุดิบต่อไปที่ต้องเตรียมคือฉลับไม้ อ่ะฮะ ฉลับไม้ นี่ จึ๊บ จึ๊บ ฉลับไม้ แล้วก็วางอันนี้ เพื่อให้บ้านดูมีเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง อุ้ย จะมืดแล้ว อือฮึ อ้าว บอดี้การ์ดหมู่บ้านหายไปไหนหมด เฮ้ย ช่างมันเถอะ ปักทอส อือฮึ ทอสซะ ทุกทิศทาง ทอส ปักทอส ปักทอส ในบ้านก็ ปัก ที่สอง สาม สี่ โอเค แล้วก็เติมประตู เอ้ย อันนี้ ใช่ใช่ลืมไปได้ไง โต๊ะ ช่างตีเหล็ก อืม อ่ะฮะ โต๊ะ ช่างตีเหล็ก มีหีบไปที่หนึ่ง บ้านช่างตีเหล็กสุดสวยจะเสร็จแล้ว ปุ๊บปุ๊บ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือเตียงนอน เอาไว้ตรง เอ่อ หนึ่งที่ สองที่ อีกคนนึงนอนไหนอะ สองทาง ตรงนี้ก็แล้วกัน เช็ด อ่า blacksmith เสร็จแล้ว อ่ะฮะ blacksmith ที่เหลือก็แค่ประตู เอ้ย เย้ blacksmith เสร็จแล้ว เอาละ วันนี้แล้วก็เป็นอัน เป็นอันเสร็จพิธีสำหรับหมู่บ้านเรา สำหรับบ้านช่างตีเหล็ก เฮ้ย อือหือ เราต้องสร้างผู้พิทักษ์ใหม่แล้วเนี่ย ไอรอนเกโกเลมโดนฆ่าตายหมดแล้วเหรอ แล้วเมื่อไหร่มันจะตายเนี่ย โอ้ อืม เฮ้ย เฮ้ย ติด ติดไฟไป ติด ตาย อือหือ ตาย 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 โอเค เสกวิลเลจเจอร์ใหม่ แล้วว่าหมู่บ้านนี้ไม่ปลอดภัยแล้วแหละ โอเค อ่า ครบสามคนแล้ว ว่างให้ blacksmith โอเค สร้างผู้พิทักษ์ใหม่ก่อน โอ้ เออ iron แป๊บนึงครับ สร้างผู้พิทักษ์ใหม่ก่อน เดี๋ยวหมู่บ้านพัง เฮ้ย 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 creeper creeper แต่แต่ creeper ดีนะมันไม่ระเบิด โอ้โห มันสิ่งเดียวที่ iron golem ไม่สามารถทำอะไรได้ อย่าเพิ่งระเบิดเชียวนะ อย่าระเบิดเชียวนะ โอเค อย่าระเบิดเชียวนะ ปึ๊บ ทำไมสร้างไม่ได้เนี่ย เฮ้ย เออ สักที ตึ๊บ อ่า ตัวที่สาม เอาใหม่ เอาใหม่ ต้องในที่ที่ไม่มีคนใช่ไหม อือฮะ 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 ปึ๊บ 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 เฮ้ย ทำไมตัวนี้ทำไม่ได้ เอ๊ะ อีหยังเนี่ย ปึ๊บ เรียบร้อย ลูกพี่ดัก เฮ้ย อย่าเดินไปไหนไกลดิ อย่าเดินไปไหนไกล ก็เลยอย่าเพิ่งเดินไปไหนไกลดิ เก็บ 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 ฮ่าฮ่าฮ่า กลืน เก็บซะ กลืน เก็บ เดินไปเก็บ พี่ก็เลยมอง มอง ของ ปึ๊บ งั้นปักดอกไม้ดีกว่า จะได้เป็นการแบบ เหมือนแบบเป็นสัญญาณให้โกเลมปกป้องหมู่บ้าน เครื่องรางให้โกเลมปกป้องหมู่บ้าน สร้างเครื่องรางโกเลมซะ บล็อกดิน แล้วก็สแลบ มันจะได้โกเลมจะได้รู้ว่าเราเป็นมิตรกับมัน เอาเผื่อวางดอกดอกป๊อปปี้ทิ้ง ไม่เป็นไร ปึ๊บ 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 เครื่องรางโกเลม ปึ๊บ นับถือศาสนาโกเลม เพื่อเป็นสัญญาณความรักระหว่างโกเลมกับวิลเลเจอร์ อือฮึอือฮะอ่า อ่า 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 อืม เครื่องรางความปลอดภัย จึ๊บ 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 เพิ่มให้ blacksmith ด้วย จึ๊บ อืม สวยงามแลตะลึง เรียบร้อย เครื่องรางโกเลมเสร็จแล้ว คลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ